ว่าที่สวยงามหรือว่าสีอ่าเปลเจ็งได้เราบอกว่าถือกับ,บกพี่น้องนอแต่ว่ากะเลิกพี่น้องค่ะเหลือกตาลองรอยเนาะคะ่ะเนาะนี่คือร่องรอยเนี่ยค่ะดีะาจา้าเจ้าสิท้ายถ้ำแบบดีาจ้ากัลยูนีค่ะเดี๋ยวจ้าจา้าสีอายกับกองให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว,ว่ามันเป็นอย่างไรเนาะ,ค,ะนนค,ค,นค่ะเนาะเนี่ยค,ค,ค่ะนี่คือร่องรอยเนาะเนี่ยค่ะนี่ แต่ว่าเด็พี่น้องคามันนนั่ไหลไปน้ำนี่องทั้งขีนค่ะนี่ขีนคือความลึกของเพิ่นได้พี่น้องเด้อนี่คือความลึกค่ะลึกมากๆากไดพี่น้องเด้อจะสิไหลลงไปพี่ละค่ะไหลลงไปทั้งทีนเนาะชืดชืดนะพี่น้องค่ะนี่จากน้ำมาเนาะพี่น้องเนาะน้ำมาแรงมากพี่น้องค่ะดูสจ๊ะดูสจ๊ะสยูนี่ค่ะ เดี๋ยเจ้าเจ้าสีอายกับโองให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อว,ว่ามันเป็นอย่างไรเนาะพะเนาะเนี่ยค่ะนี่คือรองร้อยแต่ก็สีหนีแล้วพี่น้องเนาะน้ำแรงมากเลยต่อยเนาะพี่น้องเนาะเหลือแต่อ่าร่องรอยพี่น้องค่ะความตละลักขักขังแล้วพี่น้องค่ะเนาะสาวจ๋าสีตายท้าไห้เบิง่งอย่างละเอียดเลยพี่น้องค่ะเนาะเนี่ยค่ะนี่แต่ว่าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โซจ่าสิยุ่งดิเดค่ะเด้อให้ให้พี่น้องเบิ้งเนาะค่ะเนาะดูสิค่ะว่ามันเจ็บปวดมากๆเด้อพี่นอ้องเโาจ่าภาษา่ทยท่าไหมเบิ้งยางละเอียดเลยเนาะค่ะเนาะน,ะะน,ะะน,ะะนี่นี่ค่ะนี่คือความว่างเปล่านี่คือความคัางพี่น้องค่ะคือมันพังแล้วเนาะค่ะเนาะชืดชืดๆๆนะพี่น้องคะ่ะนี่จากน้ำม,มาเนาะพี่น้องเนาะน้ำม,มาแรงมากพี่น้องคะ่ะตัโซจ้ากับสิยุน่นีิเด็กพี่น้องเนาะ น้ำแรงมากเลยกากราะซิวหนีนะพี่น,น้องเนาะน้ำแรงมากเลยนี่ค่ะสีเหลือตะนองลอยละพี่นงคะ์ะเนาะนี่คือร่องรอยหลังจากสีน้ำท่วมแล้วพี่นงคะ์ะซาจา่าสุท้ายถ้ำเบียบะละซาคพี่น,น้องเนาะนี่คือเหลือแต่ซากละพี่นงค่คะรื่งซาจ่ามหานาค่ะแต่ตะนางขวดอะไรละพี่นงคะ่ะเนาะน้ามันท่วมแล้วพี่นองคะ่ะมันนั่น ไหลไปน้ำเหนี่ยน้องคืรืดชืดชืดนะพี่น้องคะ่ะนี่จากน้ำม,มากนะพี่น้องเนาะน้ำมาแรงมากพี่น้องคะ่ะดู้สใจลาะเอียดปา <c oughs> นใดเนาะคะน้อเนี่ยคะ่ะเราจะจะนั่งอยู่เห,น,หะะนื่ะลังคาป่าเบิรงพี่น้องเบิรงนี่นคือว่าอสากรมเพื่อนนะพี่น้องเนาะนี่คือเหลือแต่ซากลระพี่น้องคะ่ะรู้สใจามาหน้าคะ่ะ แต่นางขวดอะไร่ะพี่นองคานหน้ามันมท่วมเลยตัวจ่ากะสีไทยท่าไหมเบืองยางละเอียดเลยเนาะคะ่ะเนาะนี่นี่ค่ะนี่คือความ่างเปล่านี่คือความพัง,งพี่นงคะคือมันพังแล้วเนาะคะ่ะละเอียดเลยเด้พี่น้องเด้อไม่มีอะไรที่จะหลงเหลือแล้วพี่น้คงคะ่ะจดกจรกระสียางเด้พี่น้องเด้อเนี่ยค่ะนี่แค่บันไดากายเกยไปนะพี่น้องเนาะ เคยไปพูนได้ค่ะเด้อนี่คือฟังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะความลึกได้พี่นงเด้อพูนค่ะุก oh. เหียนเลยได้พี่นงเด้อครับไม่มีอะไรที่จะหลงเหลือแล้วพี่นองคะ่ะจดแกกระสิงหางได้พี่นงเด้อเนี่ยค่ะ,น,คะนี่แค่บันไดว่าสีสวยงามหรือว่าสีอ่าเปลี่ยนแจ้งได้เราบอกว่าถือว้าพี่นองเนาะแต่ว่ากะเลิกพี่นองคะ่ะเหลือตะลงลอยเนาะคะ่ะเนาะนี่คือร่องรอยนี่ยค่ะ สาจส่าสิีไทยถ้ำแบบนี่ค่ะสีเหลือตะลองรอยละพี่นงคานาะนี่คือร่องรอยหลังจากสีน้ำท่วมแล้วพี่นงค่ะสาจส่าสีไทยท้ำแบบแรกกับสียู่นหนีละพี่นงเนาะน้ำแรงมากเลยท้ายเบิงหายเบิงได้พี่นงเดินส่วนสาวจ๋าค่ะนี่ค่ะอึบผีเป็นโคดหินเลยได้พี่นงเดินนี่ค่ะของคานาะเน,ะนี่ยค่ะ นี่แต่ว่าก็ยังมีน้ำลงเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อก็ยังไหลอยู่เด้อค่ะเด้อนี่คือน้ำเนาะค่ะเนาะมีค่ะคือคือคลองน้ำเนาะสาจาสีไทยแทมสาจานั่งอยู่นี่เด้อกันล้างจากน้ำท่วมไปแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้คือน้ำแล้วเด้อค่ะเด้อป้อยเนาะพี่น้อน th th ahead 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 ง right en เนาะเหลือแต่อ่าร่องรอยพี่น้องค่ะความตะลักหักขั้งแล้วพี่น้องค่ะเนาะสาจาสีไทยแทมใหม่บึงแยงละเอียดเลยพี่น้คล่องบึงแล้วพี่น้องเนาะ คือร่องรอยนะพี่น้องเนาะเอาไว้เจอกันคลิปไหม่กันแล้วกันเนาะค่ะน้องสกายเกยไปนะพี่น้องเนาะเกยไปพูดได้ค่ะเดอ้อนี่คือฟังของิืนเนาะค่ะนาะความลึก้ะพี่น้องเด้อพูดค่ะโอ้โพี่น้องคะ่ะนี่เด้อค่ะเด้อโซจามาหน้าคะ่ะนี่คือความบางเปล่านะพี่น้องเนาะอันนี้คือสากปลาค้าพั่งเลยพี่น้องคะ่ะนี่คะ่ะเนี่ยคะ่ะมันเป็นจังใดเนาะค่ะนาะ สุดสูดพี่นองคะ่ะนี่ต้นสาจาไกยุ่มีเด้อพี่นงเนี่ยค่ะ่วนสาจาคะ่ะมานาคือเจ้าคะ่ะนะนี่ยังเด้จา้าสิตาทำให้ดงอีเหลืองเนาะคะ่ะนะไว้เจอกันคะ่ะนะเดือแต่ร่องรอยพี่นองคะ่ะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีท<อ>ั้งคืนค่ะเนี่ยนี่นคือความลึกของเพลินได้พี่นองเด้อน,นี่คือความลึกคะ่ะลึกมากมากได้พี่นงเด้อกต่สไไาาิไลลงไปพีละค่ะไลลงไปทั้งคืนเนาะละเอียดปานได้เนาะค่ะนอเนี่ยค่ะ เราจะนั่งยืนอยู่หลังค่ะดูปลาเบิ้งพี่น้องเบิ้ลนี่งกายเกยไปนะพี่น้องเนาะเกยไปพูนเด้อค่ะเด้อนี่คือฟังของเพื่อนเนาะค่ะเนาะความลึกเด้อพี่น้องเด้อพูนค่ะโุ้งเนี่ยค่ะปลามันเป็นจังได้เนาะค่ะเนาะอืมซุดสุดพี่น้องค่ะนี่ส่วนเสาจาแกยืนอยู่เด้อพี่น้องเนี่ยค่ะต้องดึงนะพี่น้องเนาะ นี่คือร่องรอยนะพี่น้องเนาะเอาไว้เจอกันคลิปใหม่กันแล้วกันเนาะค่ะนอะสุขค้านาะเนี่ยค่ะนี่แต่วางกลินค่ะเนี่ยนี่คือความลึกของเพลินได้พี่น้องเด้อน,นี่คือความลึกค่ะลึกมากๆได้พี่น้องเด้อจะสีไหลลงไปพี่ละค่ะไหลลงไปทั้งกีเนาะนางอยู่ใต้ทานเลยได้พี่น้องบาทพี่น้องค่ะเนาะเออซาวจาราคานี่แต่ว่ามันจะหอนเนาะค่ะเนาะซาวจาหอนมากๆเด้พี่น้องเด้อ อาสึบัละเอียดเลยพี่น้องเดอ้อคุณค่ะนี่คือความเบิ่งนะพี่น้องเนาะ้ซจ่าไปนีชืดชืดชืดนะพี่น้องค่ะนี่จากน้ำม,มากนะพี่น้องเน,ะนาะน้ำมาแรงมากพี่น้องคะดูโซเบิงเด้อพี่น้องเดอ้อโซจ่าซิยุดีเด้อค่ะเดอ้อให้ให้พี่น้องเบิ่งเนะาะค่ะเนาะดูสิค่ะว่ามัน เจ็บปวดมากๆเด้อพี่นงเด้อ<ค> <lever> ก็ยังมีน้ำลงเหลืออยู่เด้อพี่น้องเด้อก็ยังไหลอย,อยู่เด้อค่ะเด้อนี่คือน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะคือคือคลองน้ำเนาะซาจาพิจิทไทยแทมซาจานัง่งอยู<ค> <lever> น่นี่เด้อยของค้าเนาะเนี่ยค่ะนี่แต่ว่าละเอียดเลยพี่น้องเด้อพู้นค่ะนี่คือความเบิ่องนะพี่น้องเนาะซาจารีต้นซาจาค่ะมาหน้าคือเก่าค่ะเน<ค> <lever> าะ มี่อย่างเดาจ้าสิตาทำให้เบิ้งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันค่ะเนาะเหลือแต่ร่องรอยพี่น้องค่ะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีเนี่ยค่ะอามันเป็นจังใดเนาะค่ะเนาะอฮืมสุดซุดพี่น้องค่ะนี่ส่วนเสาจ่าแกยุ่งมีเด้อพี่น้องเนี่ยค่ะใายเบิ้งให้เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อส่วนเสาจ่าค่ะนี่ค่ะอึบผีเป็นโคตรหินเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เนี่ยค่ะเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เรจะสียูดีเด้อค่ะเด้อให้ห้พี่น้องเบิ่งเนาะคะ่ะเนาะดูสิคะว่ามันเจ็บปวดมากๆกเด้อพี่น้องสุดจอดเนาะพี่น้องเนาะพูดอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะเนาะเรามาันพังแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยสิถลิบเล่เด้อพี่น้องเด้อครับไม่มีอะไรที่จะหลงเหลือแล้วพี่น้องค่ะจดแกากับสียางเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะ นี่แค่บันไดก้นเสาเจ๋าค่ะมาหน้าคือเก่าค่ะเนาะนี่ยังเดินจ๋าสีตาทำ่ำเหยื่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะไว้เจอกันค่ะเนาะเหลือแต่ร่องรอยพี่น้องค่ะไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะสวัสดีแ้วพี่น้องค่ะมนัะนนั่นไหลไปน้ำเหน่อยน้องทึดทึดชืดน,นะพี่น้องค่ะนี่จากน้ำม,มากนะพี่น้องเนาะน้ำม,มาแรงมากพี่น้องค่ะเรืองเสา สุดยอดน้อพี่น้องเนาะพูดอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะเนาะว่ามันพังแล้วค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยชิดทักชืดชืดชืดนะพี่น้องค่ะนี่จากน้ำม,มาเนาะพี่น้องเนาะน้ำม,มาแรงมากพี่น้องค่ะตัสวสอยกังขาเนาะ,นะเนี่ยค่ะนี่แต่ว่าเนี่ยค่ะอีซาเจชิตไทยท้ำแบบ ของค้านาะเนี่ยค่ะนี่แต่ว่าเจ้าเจ้าก็ยุ่งนี่ค่ะเดี๋ยวเจ้าเจ้าเสียอายกับกองให้เบ่งเด้อค่ะ